นี่ตอนนี้ก็คือเปิดร้านแล้วก็ตั้งกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือทุกเช้าหรือทุกวันหรือไม่ว่าวันไหนที่ เอ่อไม่ได้มาเปิดร้านเช้าก็คือแพมก็จะเบิกกาแฟหนึ่งแก้ว อันนี้ก็เลือกเป็นคั่วกลางเป็นตัว House Blend ไงเพราะว่ามันแบบ กินแล้วมันไบอะโอเคก็ทุกเช้าตอนนี้พอมาถึงร้านปุ๊บเขาก็จะ เข้า Shopee ของร้านก่อนเขาจะมาดูออเดอร์มายืนยันออเดอร์แล้วก็ปริ้นรายชื่อลูกค้า แล้วก็จะได้เอาไปแพ็คก็คือจะได้แบบเสร็จวันต่อวันไปเลย ออเดอร์ลูกค้าก็จะได้ไม่ค้าง นี่ให้ดู นี่วันนี้ มีลูกค้าสั่งเข้ามา ยี่สิบสอง ออเดอร์นะ โอเค เขาก็จะมายืนยันออเดอร์ทั้งหมดนี้นะคะ เพื่อนำไปแพ็ค ก็เดี๋ยวรอพี่ฟูมาเนาะ สักประมาณ เก้าโมงสิบโมงแล้วเดี๋ยวแพมก็ค่อยไปแพ็คกาแฟของลูกค้าข้างหลังนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่คนเดียว ก็คือไม่สามารถ move on จากตรงนี้ไปได้นานๆ เดี๋ยวแบบลูกค้าเข้ามาแล้วไม่เห็นหรือไม่ได้ยินนะ โอเคค่ะ ก็ ไปกินข้าวก่อน หิวมาก เจอกัน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ออเดอร์เราก็เสร็จแล้วบางส่วนนะ แพมทำแยกไว้สองกองก็คือเป็นของ เจ แอน ที แล้วก็ ของเคอรี่นะคะ แล้วก็มีของแฟตด้วย ค่ะ ถึงมันจะล็อกดาวน์ร้านนั่งไม่ได้ แต่ก็คือสามารถถ่ายรูปได้นะคะ ถ้าแวะเวียนเข้ามาที่ร้าน เดี๋ยวแพมจะพาไปดูมุมถ่ายรูปของที่ร้านค่ะว่ามุมไหนควรถ่ายแบบไหน หรือมุมไหนสวยนะคะ ไปกัน ทุกคนตรงนี้คือมุมแรกนะ จริงๆตอนแรกคือมันจะมีต้นไม้เว้ย แต่นี้คือต้นไม้เอาไปตากแดดตากฝน ไปมุมที่สองกันค่ะ นี่ก็เป็นชั้นสอง นี่มุมนี้ นี่โต๊ะนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ที่แบบสวยเลยจริงๆก็คือจะเป็นทางเดินยาวตรงนี้เห็นปะ ก็คือระเบียงด้านนอกชั้นสองอ่ะ คือถ่ายได้หมดเลยค่ะ นี่มุมนั้นก็ดี ต่อไปเป็นมุมด้านนอกร้านนะคะ ด้านนอกร้านก็สวยไม่แพ้กันค่ะ เป็นมุมหน้าร้านตรงนี้เลย เจ้าเก้าอี้ยาวตัวนี้ ลูกค้าชอบถ่ายมาก โอเคค่ะ นี่ก็เป็นมุมถ่ายรูปที่แพมแนะนำนะคะ เป็นมุมของในร้านที่มุมสวยๆ แบบ แล้วก็ขึ้นเป็นเล็บให้ดูเผื่อใครอยากจะมาถ่ายนะคะ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วนะคะ เดี๋ยวแพมขอตัวกลับบ้านก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย